ดวงความรักเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของชาวลัคนาราศีตุล คนโสดสนิท คนรักเก่ากลับมาทำดี แต่ไม่นานก็หายไปใหม่ คนมีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ มีช่วงเวลาดีๆ แต่แล้วก็ต้องห่างกันด้วยเหตุของบุคคลที่สามค่ะ และสำหรับคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ช่วงต้นมีความรักที่ดีหวานแหววน่าอิจฉามาก แต่ช่วงปลายปลายเดือนจำเป็นจะต้องประคับประคองค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวก่อน และครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ ซึ่งเกตอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ จึงแนะนำให้ดูตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ เพราะดวงนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว ถ้าคุณต้องการดูเรื่องราวเฉพาะเจาะจง ยังไงรบกวนให้มาดูดวงส่วนตัวกันนะคะ เกตรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครูค่ะ รายละเอียดแปะเอาไว้ให้อ่านอยู่ใน Facebook Fanpage Lukgade Payakorn หรือว่าจะทัก ไลน์ เข้ามาก็ได้นะคะ ไลน์ ไอ ดี ก็แปะเอาไว้ให้ตรง description ค่ะ คลิปนี้จะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม เซตนะคะ ก็คือเซตที่หนึ่ง คนโสดสนิท เซตที่สอง คนมีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ และเซตที่สาม คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว คนรักชัดเจนแล้วเนี่ยจะแต่งงานกันแล้ว หรือว่าจะเป็นแค่แฟนกันก็ได้นะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงการงานการเงิน มีอีกคลิปหนึ่งแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่การเดินทางของดวงดาวกันเลยนะคะ สำหรับชาวตุลดาวประจำตัวของคุณก็คือดาวพระศุกร์ ดาวความรักก็คือดาวพระอังคารค่ะ สำหรับในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ดาวประจำตัวและดาวความรักนั้นกุมกันเลยค่ะ อยู่ในภพเรือนที่ดีด้วย อยู่ในราศีสิงห์แบบนี้นะ ดาวประจำตัวนะคะ คือดาวเลขหกไทย แล้วก็ดาวความรักนะคะ คือดาวเลขสามไทยแบบนี้ค่ะ อยู่ในราศีสิงห์เรียกว่าเป็นภพเรือนลาภะ ลาภะคือมีเสน่ห์ ลาภะคือความมากมาย ดังนั้นจึงมีเสน่ห์แก่การรักกันมากมาย กุมกันนะคะ แยกกันไม่ออกเลย เป็นช่วงเวลาที่มีความรักดีๆค่ะ แล้วก็ในช่วงนั้นนะคะ เอ่อ ดาวประจำตัวของคุณ ขอโทษค่ะ ลัคนาของคุณเนี่ย ก็ไม่ได้มีดาวเสียอะไรสถิตอยู่ด้วยนะคะ ยกเว้นดาวพระมฤตยูที่สถิตอยู่ตั้งนานแล้ว ดาวมฤตยูที่สถิตอยู่ในภพเรือนปัตตนิเนี่ย ท่านอยู่มา ท่านอยู่ทีนึงเนี่ยก็เจ็ดปีนะคะ แล้วก็เนี่ยอยู่มาประมาณหกปีแล้วนะ เพราะฉะนั้นนะ ในจุดนี้เนี่ยก็คิดว่าไม่ได้ส่งผลอะไร เพราะไม่ได้มีดาวดวงอื่นที่มาทำผลทำมุมอะไรที่จะทำให้ดาวมฤตยูส่งผล ดังนั้นเมื่อถึงแม้ว่าท่านจะเล็งมาที่ลัคนาของคุณก็ตาม แต่ก็ถือว่าเคลียร์ๆพอดาวมฤตยูไม่ส่งผลดาวความรักกับดาวตัวตนกลุ่มกันในภพเรือนที่ดี จึงทำให้มีความรักที่มีความสุขหวานแหววมาก สำหรับคนที่มีคนรักคนคุยนะคะ ตรงนี้ดี คนที่เป็นโสดก็มีโอกาสค่ะ ลาภะแปลว่ามากมาย ดังนั้นมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาหาคุณมากมายเลยนะคะ คุณมีเสน่ห์มากเลยเวลาที่ดาวความรักกุมตัวแบบนี้ แต่กลับกลายเป็นว่าในบรรดาคนหลายๆคนที่กลับเข้ามานั้น มันจะมีคนเก่ากลับเข้ามาด้วย และคุณมีหลายคนมีตัวเลือกใหม่เยอะแยะเลยนะ ดีๆทั้งนั้นเลย แต่ไม่อะ คุณจะเอาคนเก่านะคะ คุณยังมีติดใจ มียังค้างคาใจกับคนเก่า หรือว่าหัวใจยังผูกพันกับคนเก่าอยู่ ดังนั้นคนอื่นๆที่เข้ามานั้นไม่ได้ทำให้หัวใจคุณซวนเซเท่าไหร่ แต่คนเก่าต่างหากที่ทำให้คุณมีความรู้สึกหวั่นไหว แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะกลับไป เขาก็จะมาทำดีด้วยนะคะ มาสานสัมพันธ์ เหมือนมา เหมือนจะกลับมา แต่สุดท้ายแล้วคุณอย่าเพิ่งผลีผลาม คุณอย่าเพิ่งไว้ใจอะไร เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นคน คนเก่ากลับมา หรือว่าสำหรับคุณที่มีคนปัจจุบัน หรือมีคนคุย คนรักอะไรแล้ว คุณอย่าเพิ่งไว้ใจอะไรเลย สถานการณ์เนี่ยมันเปลี่ยนได้ เพราะในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้น ดาวประจำตัวคุณย้ายออกค่ะ ดาวประจำตัวจะไม่ได้โดนกุมด้วยดาวความรักแล้ว ย้ายเข้ามาอยู่ในราศีกันย์ ตรงนี้นะคะ ในราศีกันตรงนี้เรียกว่าเป็นภพวินาศ อ่ะ อันนี้มันเรื่องวินาศเนี่ยมันก็ไปแปลว่าพังทลาย พังพินาศ หรือว่าแปลว่าอึดอัด แปลว่ายังไม่สมหวัง หรือแปลว่าห่างไกล หรือมีอะไรมาแทรกแซงนะคะ ดังนั้นในช่วงครึ่งเดือนหลังจึงมีเกณฑ์ที่จะห่างๆกันไป ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนโสด มีคนรักเข้ามาที่เป็นคนรักเก่านะคะ คุณเขาอาจจะมาทำดีอยู่ประมาณครึ่งเดือนแรก แล้วก็มันจะมีเหตุอะไรบางอย่างที่ทำให้เขามาได้ไม่ประติดประต่อ เขาก็อาจจะหายไปในช่วงครึ่งเดือนหลังค่ะ แต่ก็ยังโชคดีนะ ที่ดาวความรักของคุณเนี่ยยังสถิตอยู่ในภพเรือนที่ดีตลอดทั้งเดือน ไม่ได้ย้ายไปอยู่ในภพวินาศตามดาวประจำตัวคุณไปด้วยนะคะ ดังนั้นสำหรับคนที่มีคนรักคนคุยอยู่แล้ว ยังถือว่าคนรักยังผูกพันกับคุณอยู่ดีนะคะ แต่มีเหตุให้ต้องห่าง มีเหตุให้ต้องระหองระแหงนะ ทีนี้ดาวความรักอยู่ตรงนี้มันดีก็จริง แต่มันก็โดนก่อกวนด้วยดาวพระพุธนะคะ ดาวพระพุธคือดาววินาศเนี่ยก็เข้ามาก่อกวนเหมือนกัน เสร็จแล้วพอในช่วงปลายปลายเดือนเลยดาวพระพุธถึงจะออก พอออกแล้วก็ไปกุมกับดาวตัวตนของคุณ ดังนั้นจึงมีคำว่าวินาศเนี่ยพัวพันกับคุณเยอะในช่วงเดือนนี้ ไม่ว่าจะไปพัวพันกับดาวความรักของคุณ หรือว่าตัวตนของคุณเอง ดาวตัวตนของคุณเองที่ไปอยู่ในภพวินาศ จึงประมาทไม่ได้ในเรื่องของความรัก บางทีมันดีได้แค่ครึ่งทางนะคะ ช่วงเวลาที่ดีเก็บรักษามันเอาไว้นะคะ ฝังในเอ่อฝังลึกไปในหัวใจว่าเรามีช่วงเวลาดีๆที่เราทำให้แก่กัน เก็บเอาไว้เป็นพลังเหมือน มีแบตสำรองนะคะ ในช่วงปลายๆเดือนแบตมันจะหมด อย่างน้อยพอแบตหมดก็คือความรู้สึกเหมือนอ่อนล้าอ่อนแรง ไม่ค่อยไว้วางใจกัน ไม่ค่อยเชื่อมั่นในตัวเขา ไม่ค่อยเชื่อมั่นในความรัก มันมีเหตุ มันมีอุปสรรคปัญหาที่เข้ามา ซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณจะได้เอาแบตสำรองนั้นเนี่ยมาเสียบชาร์จ แล้วคุณก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ย ช่วงเวลาดีๆมันเคยมีนะ แปลว่าเขาก็รักเรานะ แปลว่าเรา เราทั้งคู่เนี่ยมันน่าจะต้อง มีกำลังมีแรงต่อสู้ฝ่าฟันต่อไปเพื่อที่ว่าเราจะได้กลับไปหาช่วงเวลาดีๆแบบนั้นใหม่นะคะ เอาพลังใจในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยมาใช้กับในช่วงครึ่งเดือนหลังที่มันอาจจะมีเหตุให้ต้องเหินห่างกันไป จะเหินห่างกันด้วยเรื่องอะไรเดี๋ยวไพ่จะเป็นตัวบอกรายละเอียดให้นะคะ อันนี้เป็นเรื่องของดวงดาว เรามาเริ่มต้นกันที่ไพ่กันเลย ไพ่สำหรับคนโสดสนิทเนี่ยได้มีไพ่หก หกถ้วย หกถ้วยคือคนรักเก่านะคะ คนรักเก่าจะกลับมาค่ะ ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมีคนรักเก่าที่เป็นแฟนกันเลย ถ้ามีหลายคนตอบไม่ได้นะคะว่าคนไหนนะ ตรงนี้ต้องมาดูดวงส่วนตัวกันนะคะ อ่า แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีคนรักเก่าคนเดียวก็อาจจะเป็นคนนั้นแหละ แล้วก็ถ้าบางคนไม่เคยมีคนรักเก่าเลยอาจจะเป็นกิ๊กเก่าก็ได้นะคะ หรือคนเก่าๆที่คุณเคยรู้สึกดีด้วยในชีวิตอาจจะไม่ถึงขั้นจะต้องคบหาเป็นแฟนกันมาก่อนนะคะ อาจจะวนกลับมาแล้วก็มาทำดีด้วยมาสม่ำเสมอกับคุณ ในกรณีที่คุณมีคนรักเก่าไม่ว่าจะกี่คนก็ตามแต่คนรักเก่านั้นได้ แต่งงานไปแล้วนะคะ ได้มีคู่ไปแล้ว แล้วยังไม่ได้เลิกลาหย่าร้างอะไรกับคู่ใหม่ของเขานั้น ก็ถือว่าไม่มีไปก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเรื่องของผิดศีลธรรมเราก็ต้องไม่เอาอยู่แล้วนะคะ บางคนมาคอมเมนต์บอกว่าคนรักเก่าแต่งงานไปหมดแล้วจะกลับมาได้ยังไง ก็คือไม่กลับไงนะคะ อันนี้เรื่องผิดศีลธรรมก็ต้องไม่ ไม่ไปยุ่งนะคะ ถึงกลับมาก็ต้องไม่ยุ่งนะทีนี้อ่ะเราพูดถึงคนที่มีคนรักเก่าที่เขายังโสดอยู่เนี่ย แต่ก็ไม่แน่ใจว่าโสดสนิทหรือเปล่าคุณดูดีๆ เพราะว่าเขามาสม่ำเสมออยู่แค่ประมาณครึ่งเดือนแรกเท่านั้นเอง ครึ่งเดือนหลังนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะหายหายไป มันทำให้เราหน่วง มันทำให้เรารู้สึกว่าอ้าว แล้วตกลงเข้ามาเพื่อล้อเล่นกับเราหรือว่าล้อเล่นกับหัวใจเราหรืออย่างไร เขาก็รู้ทั้งรู้ว่าเราก็รออยู่นะคะ แต่พอกลับมาแล้วก็ไม่ ไม่ได้สม่ำเสมอเท่าที่ควร ดีอยู่แค่ประมาณครึ่งเดือนแรกเท่านั้นเอง เขามีเหตุที่ต้องห่างหาย เพราะว่าเขามีพันธะภาระ เขาได้ไพ่แฮงแมน เขามีพันธะภาระอะไรบางอย่างที่รัดตัวเขาอยู่ ทำให้เขาไม่สามารถที่จะมาสม่ำเสมอกับคุณได้ตลอดรอดฝั่งไปตลอดทั้งเดือนค่ะ ซึ่งตรงนี้ถ้าพันธะภาระเป็นเรื่องของหน้าที่การงาน หนี้สิน เรื่องของความรับผิดชอบ หรือเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่ผิดศีลธรรม คุณอาจจะยังรอเขาอยู่ก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเขามีพันธะภาระ อย่างเช่นยังมีภรรยาหรือมีสามีติดค้างอยู่ ตรงนี้ให้คุณถอยเลยนะคะ เพราะว่าอย่าไปติดกรรมอะไรกับเขาเลยค่ะนะ ก็ดูดีๆใช้วิจารณญาณเอาก็แล้วกันว่าที่เขากลับมาแล้วเขาถอยออกไปนั้น ถอยออกไปด้วยเหตุผลอะไร ถ้าไม่ผิดศีลธรรมก็ลองรอดูนะคะ ต่อมาสำหรับคนที่มี คนคุยแต่ว่าไร้สถานะบ้างค่ะ สำหรับในช่วงเดือนนี้นะคะ เอ่อ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในช่วงครึ่งเดือนแรกเต็มไปด้วยความหวานแหววนะคะ มีไพ่ของเด็กถือเหรียญขึ้นมานะคะ เด็กถือเหรียญคือความมั่นคงค่ะ ดังนั้นแต่เป็นความมั่นคงแบบเด็กๆนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แปลกอะไรสำหรับสถานการณ์ที่คุณเป็นแค่คนคุยกัน ดังนั้นเนี่ยคนคุยกันมันอาจจะรู้จักกันมาได้ไม่ได้นานมากนักนะคะ มันก็เลยอาจจะความมั่นคงมันก็ต้องค่อยๆเริ่ม เริ่มจากเด็กไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยอาจจะเพิ่มพูนไปเป็นไพ่อื่นๆนะคะ แต่ต่อหรือมันเคยอาจจะเคยเพิ่มพูนไปเป็นไพ่ ไพ่ ราชาถือเหรียญแล้วก็ได้นะสักครั้งหนึ่งในการในช่วงเวลาที่ได้คุยกันมาเนี่ยนะคะแต่ว่ามันอาจจะลดถอยลงไปนะคะด้วยเหตุอะไรบางอย่างที่ทำให้มันห่างเหินกันไปแต่ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนนี้เนี่ยมันจะกลับมาแล้วมีความรู้สึกมั่นคงผูกพันกันกลับขึ้นมาใหม่นะคะเป็นความรู้สึกดีๆมีช่วงเวลาดีๆแก่กันนะแต่เสร็จแล้วพอในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะโอ้โหปัญหาถาโถมเชียวเริ่มจากความหวาดระแวงซึ่งกันและกันนะคะแถมยังมีไพ่ Lovers แล้วก็ไพ่สามเหรียญเข้ามาอีกนั่นคือไพ่ของอาจจะมีบุคคลที่สามเข้ามาแทรกแซงในความสัมพันธ์ของคุณบุคคลที่สามเนี่ยเป็นไปได้ในในหลายรูปแบบนะคะบุคคลที่สามส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเรื่องของรักซ้อนเนอะดังนั้นไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขานะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาอีกคนเข้ามาเพิ่มแล้วมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์สัมพันธ์กับคุณและเขาเนี่ยมีปัญหาเพราะมันมีความหวาดระแวงมีความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันนะคะแต่ถ้าเกิดบุคคลที่สามที่ไม่ได้เกี่ยวกับรักซ้อนก็มีนะยกตัวอย่างเช่นพ่อแม่ญาติพี่น้องเจ้านายลูกติดอะไรก็ตามเนี่ยที่เขาไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นด้วยกับความรักความสัมพันธ์ของคุณเท่าไหร่ซึ่งคุณยังไม่ได้ถือว่าเป็นความรักที่ชัดเจนเลยด้วยซ้ำเป็นแค่คนคุยๆแต่ว่าการคบหากันของคุณนั้นมันมันมีคนรู้มันเริ่มมีคนรับรู้แล้วถ้าเมื่อก่อนถ้าเมื่อก่อนปิดบังตอนนี้มันเริ่มหรือตอนนี้ปิดก็ยังปิดบังอยู่ยังไม่ได้มีสถานะนี่เนาะแต่ว่ามันเริ่มมีคนรับรู้แล้วจะมีบางคนที่เขาอาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยและเขาก็อาจจะมาเป็นตัวกั้นกลางมาสร้างปัญหามาทำให้คุณทั้งสองนั้นห่างกันนะคะแต่ห่างกันอย่างไรนะจากทรงดวงทรงไพ่แล้วเนี่ยมองดูว่าหัวใจก็ยังผูกกันอยู่นะคะอาจจะไม่สามารถที่จะได้เจอเจอกันบ่อยนะเพราะว่ามีคนคอยจับตามองนะคะยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะเป็นเอ่อเจ้านายแล้วไปคบหากับลูกน้องในบริษัทที่เขาไม่ให้เจ้านายลูกน้องคบหากัน <laughs> อันนี้ยกตัวอย่างนะคะมันก็อาจจะไม่ไม่มีบริษัทแบบนั้นหรืออาจจะมีบางแผนกนะบางแผนกเขาไม่ให้คนที่มันมีนะบางบางธุรกิจบางแผนกที่เขาไม่ให้คนในแผนกเดียวกันคบหาเป็นคนรักกันนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะแต่ก็เอาตัวอย่างนี้ขึ้นมาก็แล้วกันอะนะคะว่าเราคบหากันแต่มันเริ่มมีคนระแคะระคายแล้วก็เราก็เริ่มเอ๊ะมันต้องห่างกันไปหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะเป็นจุดจุดนี้ก็ได้ซึ่งหัวใจยังผูกกันดีอยู่แต่ว่าสถานการณ์รอบข้างไม่ค่อยเอื้ออำนวยให้คุณได้เอ่อสานสัมพันธ์กันหรือว่าได้เจอเจอกันได้บ่อยนักในช่วงครึ่งเดือนหลังค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะสถานการณ์ก็เหมือนกับที่คนไม่คนมีคนคุยแต่ไร้สถานะนะก็คือช่วงต้นๆเนี่ยดีมากเลยความรักมีความมั่นคงมีความชิลๆเอออห่อหมกเลยความรู้สึกของของคุณที่ได้กับเขาที่มีต่อกันก็ดีมากเลยนะคะคุณได้ไพ่หกไม้เท้าคือความรู้สึกชิลๆสบายอกสบายใจนะคะเขาได้ไพ่ The Magician นะคะคือเขาพยายามจะหาอะไรใหม่ๆสนุกๆมาทำร่วมกันกับคุณเพราะ The Magician เนี่ยเป็นคนที่ชอบทำอะไรใหม่ๆมีมิติใหม่นะคะหรือว่าแล้วก็ The Magician เป็นไพ่ของคนที่พูดจาดีนะคะพูดจาน่าฟังนะคะเอออห่อหมกกับคุณนะไม่ค่อยขัดอกขัดใจเท่าไหร่เป็นช่วงเวลาดีๆในช่วงครึ่งเดือนแรกค่ะแต่ครึ่งเดือนหลังนะคะมีเหตุระหองระแหงมีความไม่เข้าอกไม่เข้าใจกันไพ่ใบนี้ใหม่และเด็กถือดาบนะคะสำหรับเซตเมื่อกี้ก็มีไพ่ใบนี้เด็กถือดาบคือเรื่องของความกังวลเรื่องของความหวาดระแวงค่ะมีเกณฑ์ว่าจะมีความหวาดระแวงซึ่งกันและกันนะ ตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นด้วยเหตุของหนึ่งอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่มีงานเยอะงานหนักนะคะแล้วก็ทำให้เวลาในเรื่องของความรักอยู่ดีๆก็ลดน้อยลงหายไปเลยจากที่อุ๊ยครึ่งเดือนแรกมีเวลาให้แก่กันเยอะนะคะอยู่ดีๆก็มีงานเข้านะคะทำให้ไม่ค่อยมีเวลาและอีกฝั่งหนึ่งก็หน่อยง่ายอย่างเงี้ยนะคะสถานการณ์อาจจะกลับกันอาจจะเป็นทางฝั่งคุณที่อยู่ดีๆก็มีงานเข้าแล้วเขาหน่อยก็ได้หรืออาจจะเป็นฝั่งเขาอย่างเงี้ยนะคะทำให้ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี่มีความหวาดระแวงกันเพราะว่ามีเหตุที่จะทำให้ไม่ค่อยได้เจอได้เจอไม่ค่อยได้คุยแล้วก็ไพ่ได้ไพ่สี่ดาบสี่ดาบคือเรื่องของการเป็นเส้นประนะคะเส้นประก็คือถ้าเส้นตรงเนี่ยมันคือมาตรงๆเลยมาอย่างสม่ำเสมอนะแต่เส้นประคือมาแล้วก็หายมาแล้วก็หายอย่างเงี้ยนะคะนั่นก็แปลว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นมันมามาหายหายมันดีๆเสียๆและในช่วงครึ่งเดือนหลังค่อนข้างมีค่อนข้างมีความกระท่อนกระแท่นดังนั้นเนี่ยก็ขอให้คุณประคับประคองดีๆแล้วก็อย่างที่เตือนไปตั้งแต่ต้นว่าใช้พลังใจที่คุณได้ที่มันดีที่มันสวยงามในช่วงครึ่งเดือนแรกนั้นน่ะเอามานะคะต่อเติมความรู้สึกที่มันขาดหายในช่วงครึ่งเดือนหลังที่มันอาจจะมีเหตุอะไรบางอย่างที่ทำให้ห่างกันหรือว่าทำให้ไม่เข้าอกไม่เข้าใจกันนะคะจะได้เก็บใช้ตรงนั้นเนี่ยเพื่อจะได้ประคับประคองต่อไปให้มันรอดในช่วงเดือนที่ดาวประจำตัวคุณเข้าสู่ภพวินาศและดาววินาศก็มากุมตัวด้วยแบบนี้นะคะ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของชาวลัคนาราศีตุลนะคะขอบคุณที่รับฟังกันมาจนถึงตรงนี้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ